พริกทั้งนั้นเลยนะ ให้ที่หนึ่งเลย
กลุ่มนี้มี66
คำถามเลยก็คือ มาร์ทมึงมาทำไมมึงมาทำไม
วันนี้พี่ถ่าย MV เพลงใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าไม่มีถ่ายเบื้องหลัง
ไม่มีถ่ายเบื้องหลัง
ใครเป็นคนนัดมาร์ทต้องถามงี้ก่อนใครนัดมาร์ท
เอาอันนี้พี่เรื่องจริงไหมเนี่ย
จริงเพราะ
พี่ไฟนะ
นี่คือวันนี้มันเป็น MV ที่ปกติเราจะถ่ายเบื้องหลังกันใช่ไหมมาร์ท
ใช่ครับ
เบื้องหลังก็ไอ้ที่พี่เล่นเป็นพระเอกบ้างเป็นตัวหลักอะถึงให้มาร์ทมาถ่ายแต่เนี้ยพี่ไม่ได้เล่นพี่ไม่ได้เล่น ไม่ได้แสดงเลยใช่เขาคงเบื่อ
อ้าว
<laughs> เห็นหน้าพี่บ่อยเนี่ยผู้กำกับเขาเลยว่าไม่ต้องเล่นเราก็โอ้โหขอมาอยู่ด้วยสักหน่อยนึงสิเขาก็เลยให้มาร้องนิดนึงลอง sync นิดนึงพอ sync เนี่ยตอนนี้กี่โมง 10 โมง
9:41
เดี๋ยว sync เสร็จปุ๊บก็กลับบ้านแล้ว ก็เสร็จแล้ว
อ้าวอันนี้เรื่องจริงว่าพี่ไม่ได้นัดเหรอ
เรื่องจริง ใช่
ใช่
มึงมาทำไมเนี่ย <laughs> ไร้ทิศทางมากครับเทปนี้ เพราะว่าวันนี้เขาจะถ่ายแบบหลายโลโลนี้ใช่ไหมตุน เอามึงเป็นใครเนี่ย มึงเป็นใครอีกแล้วเนี่ย
อีกแล้ว
มึงใครเนี่ย
มันก็จะมุกประมาณนี้นะครับเทปที่มันไม่มีเนื้อหาอะไรครับเพื่อนๆคุณพี่นี่เขาเป็น นางเอกเป็นนางเอก MV นี้ นี่คือนางเอกนะครับ
ค่ะ
นางเอก
ดีค่ะ
ใช่
ครับนี่ไงมีเบื้องหลังแล้วพี่
ค่ะ
เอามีเรื่องหลังแล้วโอเคช่วงนี้มาทอล์คคุยกับนางเอกครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือเป็นนางเอก เดี๋ยวพี่ผมไม่ทันละ
ค่ะนางเอกค่ะดีใจตื่นเต้นมากๆเลยค่ะตื่นเต้นมากๆค่ะชื่อวิยดานะคะชื่อเล่นชื่อยายแต๋วอะค่ะที่มีโฆษณาเยอะแยะหนังก็เยอะค่ะที่เล่นแล้วก็ละครก็เยอะค่ะช่อง7หลายเรื่องแล้วก็
คุณพี่ ชื่ออะไรนะครับคุณพี่ครับ
โอ้ย
เพิ่งปิดกล้องไปช่อง8นะคะเป็นซีรีส์วาย
ผลงานเขาเยอะกว่าเราอีกนะโอ้โหเรานึกว่าผลงานเราเยอะนะมีซีรีส์วายช่อง7พี่แต๋วบอกว่าพี่แต๋วเคยเล่น MV แล้ว
บอสบอสดอก
พี่ป๊อตโมเดิร์นด็อก
แล้วก็มาปีที่แล้วนี่เองอะค่ะพี่เบิร์ดธงชัยค่ะ
พี่เบิร์ดธงชัย
ค่ะ
ยอดวิวเท่าไหร่ของพี่เบิร์ดธงชัยเป็นล้าน
เป็นล้านล้านเป็นล้านล้านค่ะ
ล้านแล้วครับล้าน
ส่วนคนที่เป็นตาในเรื่องนี้นะคะก็เพิ่งถ่ายให้ Three Man Down ไป
ชีแมนดาวยอดวิวเท่าไหร่ฮะ
หลายสิบล้าน
โอ้
หลายสิบล้าน
ล้านนะครับโอ้
งานนี้ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะว่าของคุณสิงโตเนี่ยจะเท่าไหร่
ผมบอกให้ก็ได้ครับผมจะดึงลงมาหลักหมื่น ผมจะดึงลงมาหลักหมื่นผมทำมาแล้วครับพี่คนเวลายอดวิวเยอะๆใช่ไหมเขาก็จะมีแบบเป้าหมายแบบยอดวิวเพิ่มขึ้นสมมติเพลงนี้100 ล้านต่อไปก็ต้อง200 ล้านอะไรเงี้ยของผมจะสวนทางครับของผมจะสวนทางครับ ผมจะดันลงครับดันลงไม่ให้ตัวเองลอยมากเลยครับ
โอ้นั่นคือความต้องการที่แบบไม่ค่อยมีใครเขาคิดกันไม่ค่อยมีใครเขาคิดกันแบบนี้
อ๋อ ครับ ครับ
<laughs> ก็เพิ่งเจอตัวจริงวันนี้รู้สึกว่าเขาเป็นคนกันเองน่ารักแล้วก็เปิดเผยที่สำคัญคือทำให้ยายหัวเราะได้
ครับ
อ๋อ
พี่แต๋วอ่ะชวนเราคุยอ่ะเราก็นั่งแต่งหน้าทำอะไรเราอยู่นี่ผมก็บอกอุ้ยเราน่ารักไม่ถือตัวชวนคุยก็คุยเอาก็พี่ชวนผมคุยผมก็ต้องคุย ไม่ถือตัวนะเข้าใกล้ได้จริงแล้วก็ไม่ให้เข้าใกล้หรอกแกเข้ามาใกล้เราเองแกเข้ามาใกล้เราเอง เราก็ไปไหนไม่ได้ไงคิดเองเออเองหมดเลย
อยากฝากกับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ผลงานชิ้นนี้ของคุณสิงโต วันนี้รู้สึกว่าตั้งแต่ถ่ายมามิวสิกวิดีโอหลายเรื่องหลายตอน แต่อันนี้ประทับใจเวลาเขาถ่ายทำแล้วก็เปิดเพลงด้วยนะคะ ก็รู้สึกว่ากินใจซึ้ง
อ๋อ คือชอบเพลงด้วยใช่ไหมครับ
ชอบเลยค่ะ
พี่แต๋วฟังเพลงแล้วเหรอครับ
ได้ยินตอนเขาถ่ายทำนะคะ
อ๋อตอนได้ยินรู้สึกยังไง
ถ้ามันเป็นจริง ๆ อย่างนี้จริง ๆ มันก็นะ มันก็เศร้าแหละสำหรับคนที่ยังต้องอยู่ต่อไปโดยขาดเราอะ
แสดงว่าฟังจริงแสดงว่าฟังจริงพี่แต๋วร้องให้ฟังสักท่อนได้ไหมครับร้องให้ฟังสักท่อนได้ไหมครับที่จำ
เพิ่งได้ยินวันนี้วันแรกเนี่ยนะ
เอาเหรอ สรุปเพลงเศร้าเหรอ
เศร้า
เอาแล้วเปิดเทปมาซะฮาเลยเนี่ยนะ
ตะกี้เศร้านะ
พี่แต๋วแล้วคนอื่นเขาจะอินกับเรายังไงแล้วเนี่ย
ถ้าใครยังไม่ได้รับชม TikTok คือหนังสั้นที่ยายแต๋วเล่นนะคะ มันมีเยอะค่ะ ที่ได้ไลค์ยอดวิวสูงนะคะหลายล้านอยู่ค่ะ
ครับ
หลายล้านอยู่ค่ะ รักเมียมากกว่าแม่
รักเมียมากกว่าแม่
ทำไมถึงรักเมียมากกว่า แล้วทำไมใจร้ายกับแม่ขนาดไหน แม่ต้องฟูมฟายขนาดไหน ต้องไปดูค่ะ ผลงานของแม่แต๋วค่ะ มีอะไรไหมคะสิงโต
พี่แต๋วเอาช่องผมไปเถอะครับ เอาช่องไปเลย ตอนแรกกะจะไม่ทำ MV เนี้ยกะปล่อยเป็นเพลงเฉยๆ
โอ้
พุ่มกับเขาก็เอาไปคิดมาผมก็กะว่าถ้าไม่ work ก็ไม่เป็นไรให้ค่าเสียเวลาเขาคิดพล็อตเรื่องอะไรเงี้ยเขาก็คิดมาแล้วมาเล่าให้ฟังร้องไห้เลย
ครับ
ร้องไห้เลย
นี่แค่เขาเล่านะต้องเอาโทรศัพท์หนีเดี๋ยวเขารู้ว่าเราร้อง
อ๋อ
เหมือนประชุมซูมเนี่ยคุยเสร็จวางทำเลย
โอ้ย
ใช่บอกทำเลย
สุดยอด
อันนั้นคือสิ่งที่เขาเล่าแล้วเราเห็นในหัวนะแต่ว่าไม่รู้ในหัวเขาเป็นไงเหมือนกัน
อ่ะ แล้วที่มาที่ไปของเพลงนี้เป็นยังไงคะ
ที่ รายการแต๋วทอล์ก ผมอินกับพี่เคยเห็นหมาไหม
เยอะแยะตามบ้านตามซอย
หมาเวลาเจ้าของมันตายอ่ะแล้วหมามันจะชอบไปนั่งรอใช่แล้วไม่รู้ว่าเจ้าของตาย
ตรงนั้นรอ ตายแล้วอ่ะ
อะไรเงี้ยผมรู้สึกอินกับเรื่องนี้มากก็เลยเขียนขึ้นมาเหมือนไอ้หมาเนี่ยมันก็คงไม่ได้เจอเจ้านายแล้วแต่มันก็ยังรู้สึกว่าเขายังอยู่แล้ววันหนึ่งถ้ามันไปเจอมันจะพูดอะไรกับเขาอะไรเงี้ยมันก็เลยมีท่อนที่แบบว่าไม่อาจรักใครได้อีกเลยอะไรเงี้ย
กันได้อีกนะ
ฉันคิดถึงเธอทุกวันตั้งแต่วันนั้นที่เธอลาจาก ก็ไม่อาจรักใครได้อีกเลย
ก็รักได้แค่ครั้งเดียวอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่หมามันก็คนด้วยนะชีวิตอาจจะเดินหน้าต่อไปแหละแต่ไอ้ความ
แล้วครั้งเดียวค่ะ ตัง ใช่ใช่
ทรงจำเดิมนะมันก็ยังรู้สึกผูกพันกับอดีตอยู่อะไรเงี้ย
ค่ะ
สบายดีหรือเปล่า ไม่เจอกันตั้งนาน ดีใจที่ได้พบกัน รู้ไหมฉันคิดถึงเธอ เธอสวยขึ้นรู้ตัวหรือเปล่า
เฮ้ยดีพ่วงกับผมพ่วงกับ
ดูดีเหมือนเคย
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่คนนี้ครับผมปิดเพลงก่อน
ปิดเพลงเลย
เสียน้ำตาเลยคนนี้เขาโทรมาเล่าร้องไห้เลยแบบ เฮียเสียดายตังค์ <laughs> เฮ้ยชอบจริงพี่ชอบจริงไอ้ที่พี่เลื่อนกล้องหนีคือพี่ร้องไห้ โอ้โหสะเทือนมากอันนั้นคือภาพที่พี่เห็นในหัวนะแต่ก็
แต่ไม่รู้ของจริงเป็นยังไงนะ
ใช่ไม่รู้ว่าในหัวคุณเป็นยังไงนะ
อาจจะเกิดเป็นเสียดายตังค์ขึ้นมาก็ได้
ได้ ทำงานได้แล้วก๋วยเตี๋ยวพอแล้ว
ได้สิทธิ์แค่นี้ได้แค่พูดในใจ ฉันคิดถึงเธอทุกวันตั้งแต่วันนั้นที่เธอลาจาก ก็ไม่อาจรักใครได้อีกเลย ฉันคิดถึงเธอทุกวันตั้งแต่วันนั้นก็ไม่เคย หยุดคิดถึงเธอได้เลยสักวัน
หมดแล้วเหรอครับ
แต่เดี๋ยวพี่สิงโตจะถ่ายภาพนิ่งใช่ไหมครับตรงนี้
ขอบคุณมากครับใช่ มาตั้งแต่กี่โมงนะ
9:30
9:30อันนี้
เที่ยง
เที่ยง3 ชั่วโมงถ่ายเร็วกว่าไอ้ตัวเยอะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือไปหาความสุขสิมาร์ทความสุขของเราคือการรับประทานอาหารไงมาร์ทบอกว่ามาร์ทมีร้านอะไรนะ
กะเพราพี่จริงๆเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ว่ากะเพราดันดังด้วย
กะเพรา แถวนี้เหรอ
แถวนี้เลยพี่
ที่บอกว่าชวนพี่โจ๊กไปแล้วพี่โจ๊กไม่ไปสักที
ใช่
เดี๋ยวผมไปรีวิวให้คุณดูครับ my friend ว่ากะเพราที่น้องคุณแนะนำเนี่ยกินได้หรือไม่ไปครับมา
สบายดีหรือเปล่า ไม่เจอกันตั้งนาน ดีใจที่ได้พบ
ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำบ้านนอกกะเพราโบราณที่มาร์ทบอก นี่คือร้านกะเพราที่มาร์ทเขาแนะนำที่นี่ต้องกินกะเพราอะไรอะ
กะเพราเนื้อครับพี่
กะเพราเนื้อเหรอ
เผ็ดเผ็ดด้วยพี่กินเผ็ดอยู่แล้วปะ
เอาตามมาร์ทแนะนำด้วยกันเพราะว่ามาร์ท
กะเพราเนื้อเผ็ดเผ็ดไข่ดาวไม่สุกก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยพี่
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอะ
ต้มยำ
<coughs> น่าจะอร่อยจริงครับเพื่อนๆพอถ้าเริ่มได้กินกะเพราและจามเนี่ยแสดงว่าใช้ได้เดี๋ยวถามพี่เขาดีกว่าสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ครับผมเพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกมีน้องเขาแนะนำเขาบอกอร่อยมากกะเพราเนื้อเผ็ดๆไข่ดาวไม่สุกอันนี้อร่อยมากใช่ไหมครับ
อ๋อ จ้า เขาว่ากันอย่างนั้นนะคะ
อ๋อแล้วครับอย่างอื่นมีอะไรแนะนำอีกไหมครับ
กุ้ยช่ายทอดกับปอเปี๊ยะทอดค่ะ
เอาครับมีกะเพราเครื่องในไก่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ มีเฉพาะในเมนู
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ได้เป็นอาหารตามสั่งอะค่ะ
ไม่ได้เป็นอาหารตามสั่งอะค่ะ
อ๋อโอเคครับ ได้ครับงั้นไม่สั่งตามใจแล้วกันครับ
ค่ะตามใจพ่อค้า
ได้ครับผมกุ้ยช่ายปอเปี๊ยะ
<laughs> กุ้ยช่ายทอดปอเปี๊ยะทอดค่ะค่ะ
เอาครับผมขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเดี๋ยวผมไปจดแล้วก็สั่งนะพี่นะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณครับพี่คือจริงๆอ่ะพี่ชอบกะเพราเครื่องในไก่ชอบมากพวกตับพวกอะไรเงี้ยชอบหากินยากนึกว่าเขามีสรุปเขาไม่ใช่ร้านตามสั่ง <coughs> อร่อยจริงเอา
ฉันคิดถึงเธอทุกวันตั้งแต่วันนั้นที่เธอลาจาก ก็ไม่อาจรักใครได้อีกเล
มาร์ทก็ไม่ใช่คนมาหาเจอหรอกครับคนที่หาเจอจริงๆคือพี่ใหญ่โลโซ มาร์ทบอกว่าดูใน IG พี่ใหญ่อยู่แถวนี้แล้วแกกินลงหลายรอบใช่ไหม
ใช่
เริ่มจากก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วครับ ไม่หวานมากไม่หวานมาก พอดีเลยไม่ต้องปรุงอยากเผ็ดก็เติมพริกแต่อย่างอื่นไม่ต้องเติมแต่ถ้าเราสายชอบพริกก็เติมพริกไป เติมไม่สะใจเลยอ่ะ อุ้ย
<laughs> เปลี่ยน
ไม่แต่เล่นแบบพี่นี่ไงดีน่าจังที่เขา
คุณแม่อยากจะใส่พริกเยอะๆเพราะว่าอยากจะกินเผ็ดเผ็ดกินเผ็ดเผ็ด
หมู นุ่มหมูนุ่มนะ ครับคุณพี่เขาบอกว่าแนะนำให้กินของทอดกุ้ยช่ายใช่ไหม
ใช่ครับพี่
อันนี้คือกุ้ยช่ายนะครับลองกุ้ยช่ายก่อนกับน้ำจิ้มเนี่ย มาเพื่อนๆกุ้ยช่ายทอดครับ กุ้ยช่ายปกติมันจะเป็นต้มใช่ไหมมันจะเป็นนึ่งพอทอดก็กรอบอีกแบบนึงครับผมต่อไปปอเปี๊ยะ
เป็นนึ่ง น้ำจิ้มไม่เหมือนกันเลย
น้ำจิ้มไม่เหมือนกันด้วยอ่ะ ได้ย่านแหลมอร่อยมันเป็นแบบปอเปี๊ยะเห็ดอะไรเงี้ยพี่ตี้กินอะไรอ่ะ
ไข่เจียวครับ
อ๋อ
ของหากินยาก
อย่าดูนะครับไม่น่ามีอะไรน่าสนใจ ร้านเขาอยู่ที่ไหนนะมัด
ถนนเทพรักษ์สุขาภิบาล5
สุขาภิบาล5หลังสนามบินดอนเมืองร้าน
เดี๋ยวเราใส่พิกัดไว้ให้ก็ได้
อ๋อเดี๋ยวใส่พิกัดมาให้ราคาไม่แพงครับแถวแถว60อุ้ยมาแล้วกะเพราเนื้อเผ็ดๆไข่ดาวไม่สุกดูแล้วน่าจะเดือดสุดๆเพราะว่าพริกทั้งนั้นเลยนะสำลักพริกก็เพิ่งสำลักไป <laughs> ไม่กลัวอยู่แล้ว ได้
แตกต่างไหมพี่
แตกต่างเลยกะเพราเขาหอมนะอันนี้ต้องซื้อฝากเลยอ่ะโอ้ยโอ้โหมาผ่านอันนี้ผ่านเลย ไม่มีน้ำเป็นกะเพราแห้งๆอ่ะไม่ได้ใส่ถั่วใส่ข้าวโพดให้พวกคุณรำคาญใจโอ้โหสุดๆอ่ะมาเพื่อนๆอยากใส่พริกน้ำปลานะแต่มันอร่อยแล้วอ่ะ
ก็อร่อยกว่าเดิมอีกพี่
เฮ้ยจริงเหรอเชื่อว่าพริกน้ำปลานี้อร่อยมันเป็นพริกเล็กๆสุดจริงสุดจริงที่สั่งไม่เผ็ดก็น่าจะอร่อยแล้วมั้งมัด
ครับ
มาเพื่อนๆ ความทรมานของเผ็ดและอร่อยคือมันเผ็ดแล้วมันไม่หยุดกินมันก็จะยิ่งเผ็ดเพื่อนๆร้านนี้ต้องมาครับให้ที่หนึ่งเลยนะ
ให้ที่หนึ่งเลยนะ
นี่อันนี้ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่ตามชมการถ่ายมิวสิกวิดีโอที่สั้นที่สุดในโลกไม่เคยถ่ายมิวสิกวิดีโอและสั้นขนาดนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดไปเลยครับเพื่อนๆครับแล้วก็ฝากเพลงสบายดีซิงเกิลใหม่ของอ้าย Singto Numchok ที่ตั้งใจแต่งขึ้นมาเพื่อมอบให้กับแฟนเพลงทุกท่านที่โหยหา Singto Numchok ในอดีตที่บอกว่าเมื่อไหร่จะแต่งเพลงแบบที่เป็นภาษากลางแบบเมื่อก่อนเพลงนี้จัดให้เพื่อนๆทุกๆท่านที่ชื่นชอบในสไตล์ Singto Numchok แบบร้องภาษากลางฝากไว้ด้วยครับเพื่อนๆครับเพลงสบายดีแล้วก็ฝากอีกอย่างครับร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะก๋วยเตี๋ยวหมู
ต้มยำโบราณยอดฟักแม้วอะไรสักอย่าง
ชื่อยาวๆเนี่ยแหละครับเดี๋ยวมาร์ทก็จะขึ้นให้แล้วก็ฝากไว้ด้วยมาแล้วนะอยากกินอะไรก็ให้รู้และสั่งไปถามพี่เขาเยอะลาแล้วครับ ตึกโป๊ะ
ป้าแต๋วแปลกใจจริงๆเลยนะคุณสิงโตว่าทำไมป้าแต๋วเนี่ยถ่าย MV ทีไรเนี่ยยอดเพลงขึ้นกระฉูด
จริงเหรอ
ทุก MV เลยทุก MV เลย ตั้งแต่บอสเบอร์เดนด็อกมาแล้วนะคะนั่นก็เกือบ10
เหรอ
ปีแล้วนะ
พี่ป๊อตเพลงอะไรนะครับ
แสนดี เสียงแสนดีค่ะอันนั้นก็เล่นเป็นโรคหัวใจอ่ะต้องนั่งวีลแชร์ก็เกือบจะตายทีแล้วคล้ายๆกับเรื่องนี้หรือเปล่าแต่เรื่องนี้เราไปเลยเนาะ
เรื่องนี้ตายจริง
เรื่องนี้ลอยเศร้าเลยมีเรื่องตรงบันไดด้วย
เรื่องนี้ตายจริง ครับ
รูปตรงบันไดนี้เป็น prop เป็น
เรื่องตรงบันไดที่เป็น prop
prop
นะคะ
ผมขึ้นมาผมไหว้ โอ้เจ้าของบ้าน
มัดขึ้นมาเจอรูปพี่เขาแล้วไหว้พี่ขึ้นมาไหว้แล้วเจอนั่งอยู่ตรงนี้ด้วย นั่งอยู่ในห้องคนเดียวด้วยตกใจเลย เขาบอกให้มานั่งรอในนี้อะไรเงี้ย
ฉันคิดถึงเธอทุกวันตั้งแต่วันนั้นที่เธอลาจาก ก็ไม่อาจรักใครได้